ริงป่ะคือแบบ
จุกเลยอะ
ครั้งแรกที่แบบรู้จักมาร์กอะคิดว่ามาร์กเป็นพี่ไปเรียกมาร์กว่าพี่อีก
โอ้เหมือนกันคิดว่าเธอ
แล้วมาร์ก ก็มาเรียกเราว่าน้องแล้วเสร็จปุ๊บคุยไปคุยมาอ้าวแปวอายุเท่ากันสุดท้ายแกเป็นน้องฉันแกอ่อนเดือนกับฉันอีก
อืม
เกิดมีนาปะ
ใช่
เออเกิดกุมภาแล้วแบบ แล้วคือเหมือนกับว่ารอบ100คนคุยกันไงพอมา12อย่างเงี้ย ก็เลยไปสนิทกับมัน แต่มันไปสนิทกับฝรั่งไง บอกตรงๆว่าฉันก็แอบน้อยใจนะ
อ๋อเหรอ
แต่แกสนิทกับฝรั่งฉันไม่เข้าใจ
ไม่มันแบบ มันจะสนิทแบบอย่างที่พี่มาสนิทกับพี่ฝรั่งก็คือผู้ชายด้วยกัน
อืม
ตลกนะพ่อแพร
แต่เตียวแบบอาทิตย์เนี้ยแบบ
I love you นะ
น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ทุกคนแบบน่าจะ fail อะ น่าจะ
คือรู้ป่าวว่าเห็นฝรั่งเนี้ยฝรั่งเครียดนะ
อืมฝรั่งเดินออกไป
ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
มันเครียดจะตาย
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
มันบอกว่ามันตื่นเช้ามามันปวดท้องมันวิววิวเขาจะมันเหมือนกับเล่น roller coaster แล้วมันลงมาอย่างเงี้ย จะวิวที่ท้องเลย
ฝรั่งเครียดมากเลยว่าฝรั่งเพราะว่าทุกครั้งที่แบบคือจำได้ป่ะรอบ 100คนฝรั่งเป็นไงฝรั่งไม่ใช่อย่างนี้นะแบบพี่เบนเขาแบบเป็นอะไรที่แบบเฮฮาคืนเคงร่าเริงตลอดเวลานะแบบเป็นพี่เบนเป็นคนที่ตลกออกมาจากข้างในเข้าใจปะเหมือนอย่างเงี้ยก็คือแบบ
มันยังจำเนื้อไม่ได้เลย เออ คือตอนแรกสนิทกับเบนตอนรอบร้อยคนแล้วคือเบนมันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งไงแล้วก็เหมือนกับนัตตี้กับนิวใช่ไหมที่แต่ก่อนว่าเป็นคู่หูดูโอหรือว่าปั๊มนะนัตตี้
นัตตี้ปั๊ม
เออเออนั่นแหละแล้วคือแบบโดนแยกกลุ่มก็เลยกลายไม่สนิทกันก็เหมือนพี่
เฮ้ยสนิท
อ๋อเหรอ
ยังสนิทอยู่
หมายถึงเกฟกับนิว
ก็ เออเอาเกลเออกับเออก็เลยแบบโดนแยกกลุ่มกันอะไรเงี้ยคือพี่ก็โดนแยกกลุ่มกับเบนก็เลยเบนก็ไปสนิทกับฟอร์ม กับแมนอะไรเงี้ย
กับสีชมพูไง
เออกับพี่สีชมพูก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันเงี้ยก็เลย